แล้วกันเนาะวันก่อนเห็นแอบส่งคลิปไป Happy Birthday น้องเนสน่ารักมาก
ไม่น่ารักเหรอ
ใช่แอบคิดกับครูกองอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือว่าเตรียมกันไว้อยู่แล้ว
อันนี้คิดกับครูก้อง
เอาเหรอ
แอบก็ถ่ายที่บ้านเลยครับ ตอนนั้นไปหาตอนนั้นไปหาครูก้อง
สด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  อืม
ก็คือแบบไปหาคือไปให้แกช่วยสอนร้องเพลง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ แต่ว่า
อันนี้ล่วงหน้ากี่วันคะที่มีคลิปนั้นออกมาเนี่ย
ประมาณสี่วันครับ
อ๋อแปลว่าเฮ้ยทำอะไรให้เนสดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ตอนนั้นก็คือเรียนเรียนอยู่ดีๆปุ๊บครูก้องบอกเฮ้ยสิบแปดเนี้ยเอาอะไรให้แบบเซอร์ไพรส์เนสดีอะไรอย่างนี้ก็คิดๆกันก็อัดคลิปแล้วกัน
อืม ค่ะ
อย่างนี้ก็ คือเราไม่ได้ไปไงก็
แต่จริงๆอยากมาไหมวันนั้นถามหน่อยเพราะว่าหลายคนเขาก็รอว่าพี่ตกลงไบร์ทจะมาหรือเปล่าเพราะไบร์ทติดงานอีออนงานใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆก็อยากไป
แล้วทำไมไม่มาล่ะคะ
ก็อยาก มันก็ไปไม่ได้อะมันก็มีงานอยู่
อ๋อ อ๋อมีงานต่อใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เลยส่งคลิปเป็นกำลังใจไปแทน
ค่ะ แต่จริงๆแล้วแอบมีของขวัญพิเศษอะไรให้กับน้องเนทด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้แหละครับ
แอบแอบเขียนการ์ดให้เหรอ
อันนี้ก็มีการ์ด
ปกติเขียนการ์ดให้สาวๆปกติเขียนการ์ดให้สาวๆบ่อยไหม
ก็ของเล็กๆน้อยๆไม่บ่อยครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> เขียนการ์ดนี่คือไปจะไม่ค่อยชอบอะครับพวกเขียนเขียนการ์ดอะไรอย่างนี้
อ้าวแล้วทำไมเขียนให้เนทล่ะ
ไม่แต่ถ้ามีแบบวันพิเศษของเพื่อนๆไปก็เขียน
อ๋อ
ครับ
หลายคนก็เชียร์คู่เรามากเลย
ใช่ครับ
แล้วเราคิดเห็นยังไงกับความรักคู่ของเราแบบความรักคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก
ทำไมหน้าแดง
็ <laughs> ไม่ได้แดง ก็
อันเรียกได้ว่าสถานะไหนอะตอนนี้คุยกับน้องเนสอะ
ขอบคุณแล้วกัน ก็เพื่อนครับก็ใช่ก็เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท คุยไลน์
คุยก็คุยไลน์หรือว่า
คุยไลน์กดไลค์ไอจีกันบ่อยๆอะไรอย่างนี้
อ่า <laughs> ครับ
มีโอกาสพัฒนาไหมคะ
อันนี้ก็ต้องดูกันยาว
คือ เอฟ ซี เขารอลุ้นมากพี่เป็นเหมือนตัวแทน เอฟ ซี นะเนี่ยมาถามแล้วจริงๆมีโอกาสพัฒนาไหมอะ
ๆ ครับ ก็ต้องดู มีถามว่ามีโอกาสไหม อันนี้มันยังตอบไม่ได้อ่ะพี่โฟกัส
พี่แอบได้ยินกระแสข่าวลือมาว่าจริงๆในบ้านเนี่ยก็แอบมีคนที่แบบว่า in love น้องเนสด้วย
อืม
แล้วเราไม่กลัวเหรออะไรอย่างนี้ถ้าเราไม่อะไรอย่างนี้เลยเลยนะ
โอ้ยผมกลัวทำไมอ่ะพี่ <laughs> ก็ถ้าถ้าเนสถ้าเนสอยากจะชอบใครหรือว่าอะไรอย่างนี้ เราก็ขอให้คำปรึกษาเขาได้ เราก็ไม่ได้ขัดขวางอะไร
เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทคุยได้ทุกเรื่องแล้วกัน
ใช่คุยได้ทุกเรื่องครับ
อันนั้นไปฝากถึงผลงานตัวเองหน่อยแล้วกันนะคะกับซิงเกิลแรกอย่าเพิ่ง Say No แล้วก็ฝากถึงงานวันนี้ทำดีเพื่อพ่อด้วยนะคะ
ก็อยากฝากซิงเกิลแรกของไบร์ทนะครับ ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง Say No นะฮะ ก็เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลย ก็ตั้งใจมากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันฟัง แล้วก็ช่วยกันส่งต่อเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วน เอ็ม วี ก็ติดตามได้เร็วๆนี้ฮะ ก็เพิ่งถ่ายเสร็จไปครับ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะฮะ ถ้าใครสะดวกก็สะดวกกิจกรรมไหน อยากจะร่วมกิจกรรมไหน ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ ก็เหมือนเพื่อเป็นเพื่อเป็นราชกุศลให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราด้วยครับ แล้วก็ถ้าเราทำกิจกรรมนี้เสร็จก็เหมือนเราได้กุศลได้บุญ แบบทำให้